สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการการลงทุนง่ายๆแบบวัยเกษียณนะครับพวกผมวันนี้โค้ชอาร์มครับ เป็นไงบ้างฮะใครได้ห่อหุ้นมาวันศุกร์หรือเปล่าโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า ก็ ด้วยความเขาเรียกว่าไงดีอะใครที่ห่อมานะครับณตลาดโมเมนตัมอย่างนี้นะอย่างที่ผมได้เตือนทุกครั้งนะครับว่าพยายามจบ position ภายในวันได้ยิ่งดีแต่สมมติแหมบังเอิญห่อมาแล้วทำยังไงดี ผมแนะนำว่าวันนี้เปิดเช้ามาพยายาม Stop loss หรือจุดขาดทุนหรือ action ไปตามแผนนะครับ เพราะบางตัวเนี่ยเปิดมาปุ๊บนี่โอ้โหราคา ceiling เลย เพราะงั้นตัวที่เปิดมา ceiling เลยเนี่ยผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นภาพกราฟนะฮะถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บราคา ceiling เลย เราพยายามเปิดมาปุ๊บดูปุ๊บดูช่วงเช้าของว่าเปิดมาปุ๊บมีแรงซื้อขึ้นเลยหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เขาเปิดมา ceiling หรือเปิดมาแบบลงมาแถว low เนี่ยบางทีถ้าเปิดมา low ปุ๊บมันจะมีจังหวะการ rebound ขึ้นบ้างให้บางครั้ง เพราะงั้น พอจังหวะตลาดเริ่ม rebound เนี่ยผมแนะนำว่าให้ stop loss หรือให้ตัดขาดทุนออกไปนะครับ พยายามอย่ายื้อหรืออย่าฝืนนะ อ่ะกลับมาดูภาพรวมก่อนเนาะถ้าเกิดฮอมาพรุ่งนี้ลุ้น rebound ไหวไหมนะอ่ะมาดูภาพรวมเซตกันก่อนนะครับ เซตวันนี้ปิดลงมาที่ 1,024 ถือว่าไอ้ที่ขึ้นมา 70 จุด 80 จุดเมื่อวันศุกร์เนี่ยจบเลย แต่ถามว่าภาพตรงนี้ เริ่มเขาเรียกว่า ภาพตรงนี้เราจะสังเกตเห็นแล้วครับว่า pattern ตรงนี้ครับ เริ่มลักษณะทำเป็นกรอบ sideway ออกข้าง นี่เห็นไหมฮะ เห็นกรอบแนวรับแนวต้านสำคัญหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะ ถ้าเกิดตลาดยังไม่หลุดกรอบ ตลาดยังไม่หลุดกรอบเป็น pattern นี้นะ ผมตีให้คร่าวๆแล้วกัน 1140กับแนวรับล่างๆเนี่ย 1010อ่ะกรอบ sideway ประมาณนี้ครับ กรอบ sideway ประมาณนี้ ถ้าเกิดพรุ่งนี้เปิดมายืนได้มีแรงซื้อขึ้น ก็มีโอกาสที่จะ rebound สูงนะพรุ่งนี้ ก็มีโอกาสที่จะ rebound สูงนะครับพรุ่งนี้เพราะตลาดตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังทำ pattern sideway อยู่ เพราะงั้นโมเมนตัมพวกนี้ค่อนข้างสำคัญ เพราะค่อนข้างสำคัญว่าถ้าเกิดเปิดมายืนได้ 1010 หรือแนวรับประมาณโซนประมาณ 1,000 เนี่ย ถ้าไม่หลุดแล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับ จังหวะพวกนี้จะเป็นจังหวะ action ที่ดีในการซื้อหุ้น ในการเล่นเก็งกำไรเป็นรอบนะครับ ในการเล่นเก็งกำไรเป็นรอบนะ เพราะงั้นเครื่องมือที่ใช้ได้ดีณตลาด sideway แบบนี้นะครับ คือเครื่องมือ ที่ชื่อว่า Sto นั่นเอง เวลาพิมพ์นะฮะ .sto เลย ใช้ Sto ธรรมดาเลยฮะ ใช้ Sto ธรรมดาเลย ถ้าเปิดใน time frame day เราจะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย Sto ตรงนี้มันยังไม่มีการเคลื่อนไหว หรือมันยังไม่มีภาพโมเมนตัมให้แบบให้เป็นสัญญาณซื้อหรือเป็นสัญญาณขายเลย เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าย่อย time frame ครับ ดู time frame ที่เล็กกว่านี้นิดหนึ่งสัก 60 นาที เราจะเริ่มเห็น movement ในการเคลื่อนไหวของตัว Sto ที่ค่อนข้างชัด เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันฮะว่า ถ้าภาพตลาดเป็นภาพ sideway นะ ถ้าภาพตลาดเป็นภาพ sideway นะฮะ เครื่องมือ Sto เนี่ยจะใช้ได้งานได้ค่อนข้างดี จะใช้งานได้ค่อนข้างดี แต่การใช้งานตรงนี้ฮะ ผมอยากแนะนำว่าเราดูเป็นเขาเรียกว่าไงอะเราดูเป็นสัญญาณหรือเราดูเป็นสัญญาณเอาละกัน ไม่อยากให้ใช้แบบนี้นะ ไม่ใช่ ไม่อยากให้ใช้แบบว่าลงมา Sto แนวล่างปุ๊บซื้อ มาโซนบนขาย มาโซนล่างซื้อ มาโซนบนขาย มาโซนล่างซื้อ ผมไม่อยากให้ใช้แบบนี้นะครับ ผมอยากให้ใช้ดูว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเขามาอยู่โซนด้านล่าง แล้วเราเริ่มเห็น movement ของแรงซื้อกลับ ราคาเริ่มไม่หลุด low แล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับ แล้วประกอบกับ Sto ที่อยู่โซนข้างล่างด้วยเนี่ย อันเนี้ยเป็นสัญญาณในการดีในการ action buy เพราะฉะนั้นจังหวะในการ action ซื้อ action ขาย ผมอยากให้ดูในส่วนของตัวแรงซื้อและขายประกอบกันตัว Sto ด้วย จะทำให้เราเห็นสัญญาณอาการได้เข้าได้ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพพวกนี้ที่ผมกำลังมองอยู่คือ ราคาห้ามหลุด low ตรงนี้เด็ดขาด ราคาห้ามหลุด low ตรงนี้เด็ดขาด แล้วยืนได้มีแรงซื้อกลับ ตรงนี้ผมมองว่าเราสามารถ action ในการเล่นกรอบราคา sideway ตรงนี้ได้นะ เพราะเกิดพรุ่งนี้รับอยู่แล้วมีแรงซื้อกลับนะฮะ การ rebound ครั้งนี้ก็จะไปติดกรอบเดิมฮะ ประมาณแถวๆ1140 1150 น่าจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง เพราะตรงนี้กำลังพยายามลุ้นเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ เพราะงั้นอย่างที่บอกฮะว่าราคาณระดับวันศุกร์เนี่ยไม่ควรที่จะเข้าไปไล่หุ้นหรือไม่ควรที่จะไปไล่ราคาณตลาดปิดเพราะอะไรครับ เพราะภาพตรงนี้ไงฮะ อย่างที่ได้เตือนกันไปเนาะ มันอยู่โซนแนวต้านสำคัญ ซึ่งวันนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะเปิด gap โดดผ่านไปเลยหรือเปล่า หรือจะเปิด gap ลงกลับเข้ามาในกรอบ sideway แบบนี้ เพราะงั้นผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันฮะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่ณระดับที่เขาลงมาเนี้ยกำลังมา test โซนแนวรับเนี่ย ถ้าโซนแนวรับตรงนี้ไม่หลุด ภาพที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้คือ ลักษณะจะ sideway ออกข้างไปอีกสักระยะหนึ่ง ไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะงั้นพรุ่งนี้ถ้าเปิดมาไม่หลุดจะมีจังหวะในการเล่นเก็งกำไรนะครับ จะมีจังหวะในการเล่นเก็งกำไรนะ ก็พยายามแนะนำเนี่ย พยายามเก็งกำไรเป็นรอบฮะ ลงมาโซนแนวรับ ลงมาโซนแนวรับข้างล่างนี้ ถ้าไม่หลุดแล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับ อ่ะ จังหวะเนี้ยเล่น rebound หรือเล่นเด้งได้ แต่ถ้าเด้งกลับมาติดกรอบ high โซนบนอย่างเงี้ย ก็พยายามล็อกทำกำไรหรือขายทำกำไรออกไปนะครับ แต่กลับกันถ้าเกิดพรุ่งนี้เปิด gap ลง แล้วมี new low ใหม่ แล้วมี new low ใหม่ อันเนี้ยต้องระวัง ถามว่าถ้ามี new low ใหม่เนี่ย เป้าขาลงเนี่ยที่มองไว้มองที่เท่าไหร่ อ่ะ ขอ back กลับมาที่ time frame day นะ ขอ back กลับมาที่ time frame day อ่ะ ปึ๊บ ผมก็ยังใช้คง อ่ะ ดู อ่ะ ผมดูกลับไป time frame week เลยแล้วกันจะได้เห็นเป้า ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย เราจะสังเกตเห็นแล้วว่า week เนี่ยเขาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณแถว 1,200 มาแล้ว หลุดแถว 1,200 มาแล้วเนาะกำลังลงมา test แนวรับล่างฮะ ที่โซนแถวๆนี้เลย งั้น เนี่ยครับตามกราฟนี่เลยฮะ ถ้าหลุดบริเวณแถว 1,200 ก็น่าจะเจอกันแถวๆ800 900 นะครับ เพราะงั้นแนว 1,000 ตรงนี้เป็นแนวกึ่งกลางหรือเป็นแนวกรอบกลางที่ อาจจะมีสัญญาณการ rebound ขึ้นมาให้เห็นได้ถ้าเกิดเห็น pattern การ sideway ที่มากพอ นะเพราะงั้นถ้าเกิดชุดนี้ sideway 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 ยืนได้ชุดนี้น่าจะมีการ rebound แรงๆให้เห็น ก็ยังมองเป้าเดิมนะฮะยังมองเป้าเดิมว่าการ rebound ชุดนี้อย่างต่ำเลย 1,140 50 หรือ 1,200 เนี่ยน่าจะได้เจอถ้าเราเห็นชุดการ rebound แรงๆหรือยืนภาพ sideway ในกรอบนี้ได้แล้วไม่หลุดนะฮะ ผมว่า 1,200 ก็ยังเป็นเป้าที่ น่าจะมีสัญญาณการ rebound ให้เกิดขึ้นอยู่แต่ถ้าเกิดสัญญาณหลุด low หรือมี low ใหม่เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะเป้าขาลงที่ผมมองจบก็คือชุดแถวๆประมาณ850 900 นี่แหละ ถามว่าทำไมถึงมองเป้านี้อ่ะ ชุดแนวรับสำคัญเนี่ย ในกรอบตรงนี้หรือครั้งก่อนที่เขาทำ low เนี่ยเราจะเห็นว่า low ตรงนี้ใช่ไหมแล้วประกอบกับ ชุด Fibo ที่วัดกรอบตรงนี้ด้วย ปุ๊บนี่ มันบังเอิญพอดีเป๊ะๆเลยนะพอดีเป๊ะๆเลยกับแนว 161.8 ใน Time Frame Week นะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Time Frame Week ถ้าเกิดเราวัดชุด Fibo นะ แนวเนี้ยอยู่แนวอะไรฮะ อยู่แนว false break อยู่แนว false break อยู่เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามนะฮะในภาพใน week นี้หรือ week หน้าถ้าภาพเซตกลับมายืน 1056 10 กลับมายืน 1060 ได้แล้วกันอ่ะผมตีให้กลมๆนะ 1060 1050 ได้ชุดนี้มีโอกาส แลบแล้วดึงกลับขึ้นมา test อย่างต่ำๆก็แนว 100 ของแนว Fibo ฮะเพราะฉะนั้น 1,200 ก็ยังคงเป็นเป้าแรกที่ผมมองว่าถ้าเกิดสัญญาณการ rebound ยังไงก็น่าจะถึง 1,200 นะครับยังไงก็น่าจะถึงนะเพราะงั้นมาติดตามกันต่อนะฮะเพราะวันนี้ตลาดเกิด circuit breaker ครั้งที่ 3 เนาะหลังจากเขาปรับเกณฑ์ใหม่ ก็มาดูนะฮะว่า พรุ่งนี้เนี่ยราคาจะมี low ใหม่ไหมหรือว่าจะยืนได้หรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้จะมีราคายืนได้หรือเปล่า เพราะงั้นตัวที่เขาเรียกว่าไงฮะตัวที่ลงมาทำ ผมเปิดตัวเซ็ตร้อยนิดนึงนะผมเปิดตัวเซ็ตร้อยนิดนึง เพราะงั้นเกิดพรุ่งนี้เรามอง rebound ถ้าเกิดพรุ่งนี้เรามองว่าเฮ้ยลงมากรอบแนวล่าง ลงมากรอบแนวล่าง แล้วพรุ่งนี้น่าจะเกิดสัญญาณการ rebound ตัวที่น่าจะเริ่ม rebound ก่อนเลยก็คือตัวที่ลงมาหนักๆวันนี้นะครับ ซึ่งตัวที่ลงมาหนักๆวันนี้หรือตัวราคาเกิด ceiling เนี่ย ก็จะมีตัวอะไรบ้างฮะผมดูตัว change นี่เนาะ ว้าวก็จะมีตัว KCE โอ้โห CRC สวัสด์ Home Pro Central SPRC OK Bank ด้วย Global นะฮะโอ้ค่อนข้างหลายตัวเลย นะ เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้ก็พยายามลองกลับไปทำการบ้านดูฮะทำการบ้านยังไงเอ่ย เดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างให้ดูสักเคสหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมทำตัวอย่างดูให้สักเคสหนึ่งนะฮะ มีทำการบ้านง่ายๆนะครับถ้าเกิดเรามองว่าพรุ่งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเปิดยืนได้นะ ลากมาดูก่อนฮะปุ๊บ ราคามี low ใหม่ไหม แสดงว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ KCE เราจะลุ้น rebound นะ KCE เราจะลุ้น rebound นะฮะ ราคาเปิดมาไม่ควรหลุดเท่าไหร่ครับไม่ควรหลุดที่ low นี้ 12.50 จะสังเกตวันนี้หลุดมา volume การขายก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เขาหลุดแนว gap ด้านล่างตรงนี้ไปแล้วเนาะคือแถว13 บาท แล้ววันนี้ rebound มาไม่ผ่านด้วย13ประมาณ 13.2 มั้งขอดู low ชุดนี้นิดหนึ่ง13.1 เพราะงั้นพรุ่งนี้ถ้าเปิดมายืน 12.5 10 เปิดมา 12.5 12.4 ไม่หลุดนะฮะ 12.5 12.4 ไม่หลุดแล้วมีแรงซื้อกลับชุดการ rebound รอบนี้ผมมองว่า 13.1 น่าจะมีโอกาสถึงอยู่ นะครับเนี่ยเพราะงั้นพรุ่งนี้ลองไปดูฮะว่าตัวที่เราทำการบ้านหรือตัวที่เรากำลังโฟกัสอยู่เนี่ยว่าลุ้น rebound เนี่ยมันหลุด low ไหมแต่ CRC อย่างเงี้ย เปิด gap หลุด low แบบนี้เป็นผมผมก็จะเฉยๆนะปล่อยผ่านไปก่อนดีกว่า ไปดูตัวที่แบบยังไม่มี low ใหม่อย่างสวัสด์อย่างเงี้ยยังไม่ทำ low ใหม่ ตัวอย่างเงี้ยยังพอลุ้น ในจังหวะ rebound ได้อยู่ นะครับยังพอลุ้นในจังหวะ rebound ได้อยู่ เนี่ยโฮมโปรที่ยังไม่ทำ low ใหม่อย่างเงี้ยลุ้นในจังหวะ rebound ได้อยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพรุ่งนี้จะเกิดการ rebound ได้หรือไม่เกิดการ rebound หรือเกิดการหลุด low break ไปต่อเนี่ย สัญญาณตัว TFEX นะครับสัญญาณตัว TFEX ไม่ว่าจะเป็น S50 ผมเป็น H20 ละกัน นี่ สัญญาณตัวนี้ฮะจะเป็นตัวบอกเราตั้งแต่เช้าว่าพรุ่งนี้ตลาดเขาจะเลือกหน้าไหน จะเป็นการ rebound ในกรอบ sideway หรือว่าจะเป็นการ break กรอบ sideway นะครับนี่ เพราะงั้นพรุ่งนี้เช้านะครับช่วงประมาณสัก9โมง ผมให้เวลาโฟกัสนะ9โมง35ถึงประมาณสัก9โมง50ดูสัญญาณในตัว TFEX บอกได้เลยฮะว่าพรุ่งนี้โมเมนตัมจะออกหน้าไหน เขาจะเปิด gap ลงมาที่ low แล้วมีแรงซื้อขึ้นหรือเปิด gap มาที่ low แล้วมีแรงขายมี new low ต่ออันนี้ตามดูต่อกันได้เพราะผมมองว่าณโซนตรงนี้อยู่โซนแนวรับสำคัญที่มีโอกาสออกได้ทั้ง2หน้าเลยนะครับมีโอกาสออกได้ทั้ง2หน้าเลย แต่ตอนนี้ใน time frame 60 ของ ตัวภาพเซตเนี่ย Sto เริ่มอยู่แนวล่างเนาะ Sto เริ่มอยู่แนวล่างเพราะฉะนั้นเวลาที่มันไปกรอบ sideway เนี่ยแล้ว Sto อยู่แนวล่างเนี่ย มีโอกาสสูงนะฮะที่เราจะเห็นแรงซื้อกลับมาได้เนาะแต่ก็อย่า bias มากเกินไปนะครับอย่า bias มากเกินไปหรืออย่า พินิจมากเกินไปว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ต้อง rebound นะเพราะฉะนั้น ลองวางแผนแล้วลองเอาไปทำการบ้านกันดูนะครับถ้าเกิดสัญญาณการ rebound เนี่ยหุ้นตัวไหนที่ยังไม่หลุด low วันนี้น่าสนใจนะครับที่จะเป็นกลุ่มการ rebound กลุ่มแรกๆเนาะ ก็ลองกลับไปทำการบ้านกันดูนะครับแล้วพรุ่งนี้ ใครที่ชอบสินค้าตัวรีวิวหรือใครอยากมุมมองใครอยากดูมุมมองของคุณ สารัตเนี่ยมาติดตามกันได้นะครับทุกวันอังคาร ว่าตอนนี้ตลาด ในของส่วนตัวรีวิวเนี่ยยังเทรดได้ไหมราคาแพงเกินไปหรือเปล่าหรือช่วงตลาดเนี้ยเขาทำกำไรกันยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้ผมเห็นเขาโพสต์ในห้องแบบห้องไลน์แบบโอ้โหกำไรกันแบบค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเชิญคุณสารัตมาแชร์มุมมองให้ว่าณตลาดเนี้ยเทรดยังไงดีมีเทคนิคการเทรดยังไงบ้างนะครับพรุ่งนี้ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ 5:30 ผมพยายามไม่ให้ late มากนะเพราะจริงๆช่วงนี้ก็มีสอน OJT อยู่นะครับต้องบอกเลยครับว่าสอนวันนี้มันมากมันมากนะครับวันนี้ติดตามจริงๆดูในส่วนของตัว แบมอยู่นะครับที่ราคาเกิด ceiling เลยนะว่าณ เขาเรียกว่าณตลาดแบบนี้ในการเก็งกำไรในหุ้นเนี่ยเทรดยังไงนะครับคนที่ OJT วันนี้น่าจะพอเห็น movement ของการเคลื่อนไหวนะเดี๋ยวผมแชร์ให้เบื้องต้นละกันเนาะตัวที่ผมติดตามกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับแบมวันนี้จริงๆนี่เทรดการ time frame 5 นาทีเลย นะครับ จริงๆช่วงตลาดแบบนี้นะช่วงตลาดวันนี้วันที่เปิด gap ลงมาอย่างเงี้ยฮะจังหวะในการเก็งกำไรที่ดีนะครับช่วงระยะอยู่มัน 9:50 ครับ จนถึงประมาณ 10:30 นะ ถ้าใครเล่นหุ้นเก็งกำไรหรือว่าใครที่แบบจะลุ้นเอากำไร2ช่อง3ช่องออกอย่างนี้นะช่วงณตลาดณเวลานี้ห้ามพลาดไปไหนเลยเด็ดขาดนะครับเพราะตลาดตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีในการลุ้นเล่น rebound หรือลุ้นในการเล่นเด้งนั่นเองซึ่งณช่วงเช้าอ่ะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับในการลุ้นเด้ง rebound หรือในการเล่นเด้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ในส่วนตัว bid offer ครั้งหน้าแล้วกันเนาะว่าดูยังไงในการเล่นเด้งหรือในการเล่น rebound นะครับ บอกเลยครับว่าตอนนี้ค่อนข้างไม่มีเสียงในการพูดนะ <laughs> วันนี้แอบพากเยอะไปนิดนึงในการสอน โอเคก็ พรุ่งนี้รอติดตามชมในส่วนของคุณสารัตได้ว่า เฮ้ยเขาจะมีรีวิวตัวไหนเด็ดๆมาให้เราลอกบ้าง <laughs> ไม่ใช่ลอกเนี่ยเรียกว่ามาแชร์กันบ้างเนาะมาแชร์กันบ้าง โอเคครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับด้วยรักและห่วงใยจากเพจ Thebottomup นะครับผมโค้ชอาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ